มาตรงนี้เลยนะจ๊ะโยมนะตรงนี้เลยจ้ะเลือกเอาเลยจะเอาพระไตรผืนไหนอ่าเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่บริการห้านาทีขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะทางทางคณะแห่ขอเวลาอีกสิบ สิบห้านาทีนะอีกสักครู่หนึ่ง
มาด้านนี้เลย
นะอานิสงส์เกิดตั้งแต่ญาติโยมมีตั้งจิตตั้งใจมีศรัทธานะ
ระวังรถหน่อยนะครับระวังรถหน่อยนะครับพี่
ถูกใจก็รับไปเลยโยมเนาะ เมื่อรับแล้วก็นำไปหาที่นั่งเนาะโยมเนาะเอามาตรงนี้เอาสามสิบห้าผืน อ่ะเชิญเชิญเชิญเจริญพรเจ้าโยมนะเดินทางมาเลยนะจ๊ะอ่ะตรงนี้เลยนะโยมนะตรงนี้ อ่ะ รับพระไตรไปแล้วใส่ อ่าปัจจัยใส่ตู้แล้วก็รับไปเลยจ้ะนะ อ่ามาตรงนี้เลยนะ เอาใส่ตู้ก็ได้เนาะโยมปัจจัยใส่ตู้ก็ได้หรือใครอ่าโยมก็ยังมาบูชาได้นะไม่เป็นไรไม่มีกฎห้ามแต่ระหว่างที่แห่แล้วโยมท่านใดมาทีหลังอ่าหรืออุ้มอ่าผ้าเราไม่มีอะไรจะอุ้มก็ขอเชิญเชิญเจริญพรโยมเนาะนะห้าร้อยจ้าโยมจ๋าโยมแม่นะแล้วทางคณะกรรมการจะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ประกาศให้ญาติโยมนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ก่อน นะจ๊ะผ้าไตรกฐินของของโยมอยู่หน้าศาลานะจ๊ะตอนนี้ องค์กฐินที่ญาติโยมเดินทางกันมาได้นำต้นกฐินกันมา ละรวมเป็นกฐินสามัคคีนิดหนึ่งนะจะตรงนี้นะขอเวลาให้ขบวนที่ญาติโยมสาธุชนคณะท่านเจ้าภาพร่วมทุกๆขอขอความร่วมมือหน่อยจ้าขอความร่วมมือตรงหน้านะขอขบวนทั้งนั้น ในศาลานี่ออกเนื่องจากว่ามีผู้สูงอายุเยอะนะมีญาติโยมพ่อแม่ญาติยายผู้สูงอายุเยอะขอ ขอทางนี้ก็เดินทางมาตรงนี้เลยนะเข้ามาตรงศาลาการประเรียนตรงกองอำนวยการของเรานะยังมีผ้าไตรให้ญาติโยมนั้นได้บูชากันนะที่แห่ก็แห่กันไปนะที่ยังแล้วเรามานั่งรอถวายทีเดียวพร้อมๆกับคนอื่นเราก็ได้อานิสงส์เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าน้อยอก คณะศรัทธาญาติโยม
เดี๋ยวก่อนแห่นะครับ เราจะมีพิธีการไว้อะไรนะครับ ยืน ตรงนะฮะสักหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
นะเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นพอจบระฆังแล้วให้ญาติโยมยืนนิ่งชาววัดมหาวงษ์และชุมชนใกล้เคียงชาวจังหวัดสมุทรปราการนะมีทุกคนล้วนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะขอความร่วมมือนะหนึ่งนาทีเนาะโยมเนาะ ขบวนกฐินเรานะวนไปนั้น ญาติโยม ที่เดินทางมาทีหลังก็ยังทันนะจ๊ะเอามาบูชานาแล้วถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีปีนี้งานกฐินของเรา ญาติโยมอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมจะต้องแห่การแห่นี้เป็นการบูชา บูชาพระพุทธเจ้า
ดูสิอยากสวย
โยมได้ จะ จำหน่ายให้คุณโยมได้เช่าบูชาห้าร้อยบาท
ถ้าโยมท่านใดที่ยังไม่มีผ้าไตร ขอเชิญเชิญเจริญพรได้ตรงนี้นะมา วัดพระธรรมกายเนาะสาธุลูก นะก็ เชิญเชิญเจริญพรด้านในเลยโยมนะ นะหาที่นั่ง อ๋อ อ๋อก็ประทานอภัยนะคุณอ่าคุณโยมด็อกเตอร์ปิยนุชนะ พานิชพิสารนะ คือนะท่านก็ สำเร็จอาพุทธาตรงไหนก็ได้โยมนะตรงไหนก็ได้จ้ะ อาสาธุได้เลยจ้ะได้เลย ได้เลยไม่เป็นไรตอนนี้ตามกำลังศรัทธาญาติโยมนะมีเท่าไหร่ก็ใส่กันเท่านั้นแต่การทำบุญเราไม่เบียดบังกันนะ
อ่า ยังโปรยทานอยู่นะครับโดยคุณอะไรนะคุณธัญรพานิชพิสาร ยานะครับไม่ว่าจะเป็นศาลา ท้าวเวสสุวรรณหนองปู่ชีวกโกมารพัฒน์ศาลาร่วมใจศาลาแอร์เป็นพิธีสงฆ์แล้วนะครับในการถวายผ้าพระกฐินนะครับพร้อมทั้ง
เชิญเจ้าภาพ ได้จุดธูปเทียน
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ถวายลูกก็ได้นะครับกราบเรียนเชิญเข้ามาเลยนะครับทยอยเข้ามานะครับ สาธุ สาธุ
ค่อยๆทยอย ทยอยมาถึงด้านหน้าแล้วก็